ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในส่วนที่ประเด็นแรกของช่วงเช้าวันนี้ครับกับประจำวันที่แปดเดือนเมษายนครับเรามาอัปเดตกันที่ทางฝั่งของทางด้านเจ้าแบงค์ศุภณัฐ เหมือนตากันหน่อยครับเมื่อล่าสุดมีการรั้งเบอร์หนึ่งของนักเตะไทยเลยครับมูลค่าสูงที่สุดในไทยลีกณตอนนี้เลยครับ โดยทางฝั่งของทางด้านศุภณัฐ เหมือนตานั้นครับกองหน้าวัย ยี่สิบ ปีครับที่กำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงครับและพาบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดราแชมป์ไทยลีกอยู่ณตอนนี้ครับกลายเป็นผู้เล่นไทยครับที่มีมูลค่ามากที่สุดจากการเปิดเผยของเว็บไซต์ไทยฟอร์มิแกตเลยครับซึ่งโดยล่าสุดเลยครับเว็บไซต์ของทางด้านไทยฟอร์มิแกตนั้นครับที่ประเมินมูลค่านักเตะจากทั่วโลกที่น่าเชื่อถือได้ครับเปิดเผยข้อมูลนักเตะไทยครับที่แพงที่สุดครับตกเป็นของทางด้านเจ้าแบงค์ศุภณัฐ เหมือนตาครับอยู่ที่ประมาณ เจ็ดแสน ยูโรหรือประมาณ ยี่สิบหก ล้านบาทเลยครับในขณะที่อันดับที่หนึ่งของไทยลีกนั้นครับที่มีมูลค่ามากที่สุดครับตกเป็นของทางด้านฮาริสบูคิดครับของหน้าของทางด้านบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง ล้านยูโรหรือประมาณ สี่สิบสี่จุดหก ล้านบาทอันดับที่สองครับเป็นของทางด้านโกรันเกาสิทธิ์เลยครับห้องเครื่องจากบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดครับที่มีมูลค่าอยู่ที่หนึ่งล้านยูโรครับหรือประมาณ สามสิบเจ็ดจุดสอง ล้านบาทในขณะที่อันดับที่สามครับก็คือทางด้านเจ้าแบงค์ศุภณัฐ เหมือนตาครับอยู่อันดับที่สามของไทยลีกนักเตะที่มีมูลค่ามากที่สุดเลยครับ ในส่วนที่ประเด็นที่สองครับเราไปต่อที่ตรงฝั่งของทางด้านการท่าเรือ เอฟ ซี กันหน่อยครับเมื่อล่าสุดครับทางด้านการท่าเรือ เอฟ ซี ครับเตรียมที่จะต่อสัญญากับทางด้านธีรศักดิ์ เผยพิมานครับหลังขึ้นแทนเป็นกองหน้าเนื้อหอมนักขนาดนี้เลยครับ อย่างไรก็ตามครับจากผลงานอันเอกลักษณ์ของทางด้านธีรศักดิ์ เผยพิมานครับกองหน้าดาวรุ่งของการท่าเรือ เอฟ ซี ครับที่ระเบิดฟอร์มเปรียงปังในศึกไทยลีกครับในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง โดยผลงานลงสนามไปทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด นัดตัวจริง เจ็ด นัดตัวสำรอง สิบสี่ นัดยิงไปแล้วครับแปดประตูกับอีกสามแอสซิสต์และหากนับรวมทุกรายการในซีซั่นนี้ครับสำหรับทางด้านเจ้าต้นยิงรวมไปทั้งหมด สิบเอ็ด ลูกกับสี่แอสซิสต์กับ ยี่สิบหก นัดที่ลงเล่นด้วยกันแหละครับและในขณะเดียวกันเลยครับสัญญาในถิ่นของทางด้านแพทสเตเดียมครับกองหน้าวัย ยี่สิบ ปีครับกับทางด้านธีรศักดิ์ เผยวิมานครับกำลังที่จะหมดลงในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ครับหรือหลังจบฤดูกาลนี้ครับจึงทำให้เป็นที่หมายปองของบรรดาสโมสรยักษ์ใหญ่ครับบุลีกสูงสุดของเมืองไทยที่หวังที่จะกระชากตัวครับได้ยิงดีกรีทีมชาติไทยอยู่ ยี่สิบสาม ปีเข้าไปร่วมสัตว์โวราตาไข่ในซีซั่นหน้าเลยครับแต่ในขณะเดียวกันเลยครับล่าสุดครับทางฝั่งของทางด้านมาดามแป้งนวลพรรณ ล่ำซำครับประธานสโมสรการท่าเรือ เอฟ ซี เตรียมที่จะเก็บศูนย์หน้าอนาคตไกลรายนี้ครับไว้กับทัพการท่าเรือ เอฟ ซี ต่อไปโดยเตรียมที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่ครับให้กับเจ้าต้นซึ่งจะเป็นสัญญาระยะยาวอย่างแน่นอนครับเพื่อที่จะเป็นกำลังหลักสำหรับการเตรียมความพร้อมครับในการไล่ล่าแชมป์ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม หรือฤดูกาลหน้าเลยครับ และสำหรับทางด้านธีรศักดิ์ เผยพิมานนั้นครับเริ่มเดบิวต์ในสีเสื้อของการท่าเรือ เอฟซีครับบนลีกสูงสุดครั้งแรกในซีซั่น สองพันยี่สิบเอ็ด เกมที่บุกไปเสมอกับทางด้านขอนแก่นยูไนเต็ดครับศูนย์ประตูต่อศูนย์เมื่อวันที่ สิบห้า มกราคมที่ผ่านมาครับส่วนในนามของทางด้านทีมชาติไทยชุดยู ยี่สิบสาม ปีติดทีมครั้งแรกครับเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมครับ สองพันยี่สิบเอ็ด ในยุคของทางด้านโค้ชโย่งรุตศรีมาคาครับและผ่านการลงเล่นรวมทุกรายการครับไปทั้งหมด สิบหก นัดยิงไป สี่ ประตูกับอีก สอง แอสซิสต์ด้วยกันเลยครับ และทั้งนี้ครับสำหรับทางด้านเจ้าต้นนั้นครับได้ถูกดันขึ้นไปติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ครับในยุคของทางด้านมาโน พูกิ้งและได้โอกาสครับลงสนามเป็นที่เรียบร้อยครับในเกมฟีฟ่าเดย์สองนัดเริ่มจากศึกคิงคัพ สองพันยี่สิบสอง ที่จังหวัดเชียงใหม่ในวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันยี่สิบสอง ที่เอาชนะทีมชาติไตรนิแดดแอนโตบิโกครับสองประตูต่อหนึ่งลงสำรอง ยี่สิบสี่ นาทีและหนล่าสุดครับก็คือเมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมาครับเกมที่แพ้ต่อไต้หวัน หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับลงเล่นตัวจริงทั้งหมด หกสิบห้า นาทีที่สนามของทางด้านธรรมศาสตร์สเตเดียมนะครับ ในส่วนที่ประเด็นที่สามครับเราไปกันทางฝั่งของทางด้านเจ้าเทเจริญศักดิ์ วงษ์กรณ์กันหน่อยครับในรุกของกิเลนผยองครับออกมายอมรับว่าจะไม่ประมาทขอนแก่นยูไนเต็ดครับและหวังที่จะพาทีมเก็บสามแต้มช่วงท้ายซีซั่นให้ได้เลยครับในขณะเดียวกันเลยครับล่าสุดครับทางฝั่งของทางด้านเจริญศักดิ์ วงษ์กรณ์ครับได้ออกมาเปิดเผยเลยครับว่าได้นอนเลยครับมันเป็นช่วงท้ายฤดูกาลเราเจอกับทีมครับที่ต้องการแต้มเจอกับลำพูนครับเราเล่นในบ้านเพื่อแฟนบอลก็เป็นเกมที่ยากครับแต่ว่าของเราครับทำได้ตามที่เราต้องการครับคือสามแต้มให้กับแฟนบอลก่อนที่เราจะเจอกับการได้ประตูครับมันยากอยู่แล้วครับเพราะทางด้านลำพูนค่อนข้างที่จะรับต่ำแต่เราครับก็พยายามที่จะมีแนวทางการเล่นของเราพยายามครับที่จะทำให้ได้ประตูก่อนจบครึ่งแรกครับเราก็ได้ประตูที่สองครับก็ทำให้ครึ่งหลังแรงงานขึ้นครับก็ต้องขอชื่นชมนักเตะของลำพูนที่ตามมาเป็นสามประตูต่อหนึ่งได้เลยครับแต่แน่นอนเลยครับการเจอกับทางด้านขอนแก่นครับซึ่งเราเล่นในบ้านอีกด้วยครับเรามีความมั่นใจแต่ว่าเราครับจะไม่สามารถประมาทได้ซึ่งเราครับก็ต้องเล่นตามแนวทางของเราครับพยายามที่จะเล่นเพื่อแฟนบอลเพื่ออันดับที่ดีครับเพื่อที่จะต่อยอดไปถึงของทางด้าน เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกที่เราคาดหวังมากๆเลยครับและก็ต้องขอขอบคุณแฟนบอลครับที่เข้ามาหนาตากันมากเลยครับอยากให้แฟนบอลครับเข้ามาให้แรงใจเราเล่นในบ้านหลายเกมครับก็อยากให้แฟนบอลครับเข้ามาเชียร์รวมส่งกำลังใจครับพวกเราก็จะเล่นเพื่อแฟนบอลของเราจะนำความสำเร็จไปด้วยกันครับและอาจจะได้ไป เอ เอฟ ซี ที่เรามีหวังต่อไปในอนาคตข้างหน้าเลยครับ และโดยสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปครับของทางด้านเมืองทอง ยูไนเต็ดครับก็จะเปิดสนามธันเดอร์โดมสเตเดียมครับต้อนรับการไปเยือนของทางด้านขอนแก่นยูไนเต็ดในวันเสาร์ที่ แปด เมษายนครับคิกออฟเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีเลยครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ